หลังจากเหตุการณ์ในคืนที่3พระมหานทีรู้สึกถึงความเบาในใจ เหมือนว่าเงาหนักของความหวงแหนที่ลอยปกคลุมบริเวณศาลเก่า ถูกปลดปล่อยลงแล้ว ป่าแถบนั้นสงบขึ้นอย่างน่าประหลาด จนแม้แต่ลมที่พัดผ่านยังให้ความรู้สึกสว่างขึ้นกว่าวันแรกที่มาถึง แต่ทุกคืนในป่าลึก ไม่เคยมีความสว่างใดอยู่ได้นานเกิน1 วัน ป่ามักซ่อนการทดสอบที่ลึกลับกว่าไว้เสมอ เช้าวันใหม่ พระมหานทีออกเดินทางอีกครั้ง ท่านมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ที่ชาวบ้านริมป่าเรียกว่าทางสองแพร่ง จุดที่เส้นทางเข้าไปในป่าลึกแยกออกจากกันเหมือนง่ามงู สองข้างเป็นคนละทิศ คนละบรรยากาศ ชาวบ้านแถวนั้นลือกันว่า ที่ตรงนั้นเป็นทางผีผ่าน และไม่ควรอยู่ใกล้ยามค่ำ แต่สำหรับพระมหานที นี่คือหนึ่งในเส้นทางธุดงค์ที่ต้องก้าวผ่าน เมื่อเดินทางมาถึงทางสองแพร่งแห่งนั้น ที่ถูกโอบล้อมด้วยกอไผ่ขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่ง ต้นไผ่สูงจนปิดท้องฟ้า ส่วนพื้นดินเต็มไปด้วยใบไผ่แห้ง ที่ดูเหมือนเพิ่งถูกกราดกวาดโดยมือที่มองไม่เห็น มันเงียบ เงียบเกินไป แม้แต่เสียงนกหรือเสียงลมก็ไม่ผ่านเข้ามา พระมหานทีหยุดยืนกลางทางสองแพร่งนั้น ลมหายใจเริ่มช้าลง หัวใจเต้นเป็นจังหวะปกติ แต่สัญชาตญาณบอกท่านว่า คืนนี้จะไม่ใช่แค่การทดสอบเรื่องความกลัว ท่านกางกลดไว้ห่างออกไปเล็กน้อย และใช้เวลาช่วงบ่าย ฝึกเดินจงกรมอยู่ในบริเวณที่พื้นเรียบพอ ส่วนสายตาก็สังเกตความเปลี่ยนแปลงของป่าโดยรอบ ตั้งแต่ตอนแรกที่ท่านมาถึง จนกระทั่งใกล้เย็นขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกเหมือนมีใครสักคน จ้องมองมาจากกอไผ่ด้านซ้าย แล้วอีกครู่ก็สลับไปด้านขวา แต่ไม่ว่าจะย้ายฝั่งไหน ความรู้สึกที่ตามมาอย่างแน่นอนคือ มันไม่ได้มองด้วยความประสงค์ร้าย แต่มองด้วยความสนใจบางอย่าง เมื่อดวงอาทิตย์ลับไปหลังยอดไม้ ความมืดก็ค่อยๆรัดพื้นที่สองแพร่ง ให้เหลือเพียงแสงจันทร์บางๆ ที่ลอดลงมาตามช่องว่างบนยอดไผ่ พระมหานที เริ่มนั่งสมาธิตามปกติ พุทโธ พุทโธ แต่ไม่นาน เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นเบาๆ สู้ สู้ เหมือนผ้าไหมขยับ เหมือนชุดผู้หญิงถูกลากไปตามพื้นใบไผ่ พระมหานที รู้ว่ามีบางสิ่งอยู่ไม่ไกล ท่านลืมตาขึ้นช้าๆ และมองไปยังทางแยกด้านซ้าย ใต้แสงจันทร์อ่อน ร่างหนึ่งค่อยๆเดินออกมา เป็นหญิงสาวผิวซีด ใบหน้าอ่อนหวาน รูปร่างสวยงาม ผิดจากคนป่า ผมยาวสยายลงมาเกือบถึงเอว เธอสวมชุดไทยเก่าๆ สีขาวอมฟ้า แต่ซีดจางราวกับผ่านกาลเวลามามากกว่า100 ปี เธอยืนห่างจากท่านประมาณ3 ก้าว ดวงตาใสแต่เศร้า จ้องมองด้วยความหมายที่พระมหานทีไม่อาจตีความได้ และทันทีที่เธอก้าวเข้ามาใกล้ อีกเพียงก้าวเดียว กลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายดอกพิกุลก็ลอยเข้ามา กลิ่นที่มนุษย์ไม่มีทางทำให้เกิดขึ้นในป่าลึกนี่คือผีแต่ไม่ใช่ผีธรรมดากลิ่นหอมแบบนี้คือผีที่เกิดจากกรรมแห่งความรัก ความผูกพันหรือราคะโดยตรงสัญญาณแรกที่โจมตีจิตของพระมหานทีไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความรู้สึกของความอ่อนโยนและดึงดูดจางๆ ท่านรู้ทันทีว่านี่คือบททดสอบที่แตกต่างจาก3 คืนก่อนหญิงสาวเริ่มก้มศีรษะลงอย่างแผ่วเบาน้ำเสียงอ่อนราวกับลมพัดหลวงพี่อยู่คนเดียวหรือเจ้าคะ เสียงนั้นหวานจนคล้ายเสียงมนุษย์จริงๆพระมหานที ไม่หวั่นไหวแต่ตอบด้วยเสียงเรียบมาธุดงค์ภาวนาไม่ได้มาเพื่อข้องเกี่ยวกับสิ่งใดอื่น หญิงสาวยิ้มเล็กน้อยเธอก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าวดวงตาเต็มไปด้วยความว้าวอนข้าหนาวอยู่คนเดียวมานานเจ้าไม่สงสารหรือ น้ำเสียงนั้นไม่ใช่การขอความช่วยเหลือแต่เป็นการล่อลวงความอ่อนช้อยที่เสริมด้วยพลังแห่งความติดยึดบางอย่างเหมือนยังไม่ปล่อยไปจากโลกใบนี้ พระมหานทีรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดาแต่เป็นผีหลงรักผีที่ผูกอยู่กับอารมณ์ราคะจนเร่ร่อนอยู่ในป่าไม่ไปเกิดในคัมภีร์ว่ากันว่า ผีประเภทนี้ปรากฏตัวในรูปที่งดงามเกินกว่าปกติเพราะเป็นรูปที่จิตสร้างขึ้นจากความปรารถนาสุดท้ายก่อนตาย พระมหานทีหลับตาแล้วตั้งสติภาวนาให้จิตนิ่งแต่ทันใดนั้นเอง มีเสียงกระซิบเบาๆข้างหูข้ารักเจ้าเสียงนี้ไม่ใช่เสียงของหญิงสาวแต่เป็นเสียงของสตรีคนหนึ่งเสียงที่เต็มไปด้วยความโหยหาและภาพหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจภาพของหญิงสาวคนเดียวกันแต่สวมชุดธรรมดา เดินอยู่ในตลาดบ้านเก่าๆมีความสงสัยกลางใจว่า ชายที่เธอรักจะกลับมาหรือไม่พระมหานทีไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่รู้ชัดเจนว่าเธอเป็นวิญญาณที่ผูกติดกับความรักที่ไม่ได้สมหวัง หญิงสาวตรงหน้าเริ่มร้องไห้น้ำตาไหลลงจากดวงตาที่ไม่มีประกายของชีวิตเธอก้าวเข้ามาใกล้จนปลายจีวรของพระมหานที แทบจะสัมผัสปลายเท้าของเธอข้าไม่เคยมีใครข้าไม่มีใครเลย ขอเพียงแค่อ้อมกอดเดียวเพียงแตะมือก็ได้เจ้าจะตายหรืออย่างไร หากปลอบข้าเสียงนั้นไม่ใช่แค่ล่อแต่มีความเจ็บปวดแฝงอยู่จริงๆพระมหานที เปิดตามองเธอตรงๆและกล่าวด้วยเสียงที่มั่นคงโยมไม่ได้ต้องการอาตมาโยมต้องการความรักที่โยมไม่ยอมปล่อยสิ่งที่โยมยึดไว้ ไม่ใช่รักแต่มันคือความเศร้าที่ยังไม่ดับหญิงสาวชะงักร่างสั่นเล็กน้อยดวงตาที่เคยอ่อนหวานเริ่มสั่นเหมือนคนกำลังถูกเปิดความจริงเธอกระซิบเบาๆแล้วทำไมถึงไม่รักข้าพระมหานที ตอบอย่างอ่อนโยนเพราะอาตมาไม่มีมนต์ใดจะรักโยมได้ แต่มีเมตตาให้โยมได้เสมอ พระมหานทีเริ่มแผ่เมตตา เสียงสวดมนต์ดังกังวาน ในความมืดของทางสองแพร่ง แม้จะดูเหมือนลมไม่พัด แต่ใบไผ่กลับไหว ตามจังหวะเสียงสวดอย่างนุ่มนวล ร่างหญิงสาวเริ่มซีดลง เส้นผมสลายกลายไปเป็นควัน ชุดที่เคยสวยงามเริ่มกลายเป็นเงาสลัว เสียงสุดท้ายของเธอมีทั้งความเศร้า และความโล่งใจ ข้าเหนื่อยแล้ว หลังจากคำพูดนั้น ร่างเธอแตกกระจายเป็นฝุ่นแสงสีฟ้าลอยขึ้นเหมือนละอองน้ำแล้วสลายไปกลางอากาศทางสองแพร่งกลับสู่ความเงียบอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นความสงบไม่ใช่ความวังเวง รุ่งเช้าพระมหานทีเขียนบันทึกประจำวันใต้กอไผ่ว่าราคะไม่ใช่สิ่งน่ากลัวแต่จะน่ากลัวเมื่อจิตหลงในมัน จนลืมความจริงความรักที่ไม่ปล่อยทำให้แม้ร่างกายดับใจก็ยังวนเวียนอยู่กับความว่างเปล่าจนกว่าจะยอมรับความไม่เที่ยงแล้วปล่อยวางด้วยเมตตาต่อตนเอง นี่เป็นคืนที่สี่และเป็นคืนที่เปิดแผลลึกที่สุดในใจมนุษย์ราคะความเสน่หาและการดึงดูดที่ร้อยคนร้อยใจต้องเคยสัมผัสแต่ในป่าแห่งนี้ทุกอารมณ์คือบททดสอบทุกวิญญาณคือครูที่มาสอนและพระมหานที ยังต้องเดินหน้าต่อไป สู่คืนที่ลึกลับกว่าเดิม